ใครที่จะมาดูพระหรือว่าใครที่จะมาดูกุ้งก็ดูกันได้เลยนะคะ บางคนก็มาดูกุ้งเพราะว่าอยากดูพระนะคะ <laughs> บางคนนะคะ <laughs> รัศพล รัศพล ขอให้เธอไปดี ขอให้มีความสุข จำแทบไม่ได้บ่ วันนี้ขอเบอร์ลักษพลไปนะคะ <laughs> พอดีไม่มีเบอร์ <laughs> ลักษพล ว่าก็เครียดเนาะจำไม่ได้บ่ <laughs> สวัสดีทุกๆคนเลยขอบคุณนะคะ ใครที่ให้ของขวัญคุณหมูนะคะ สวัสดีลักษพลด้วยนะคะ ลักษพล <laughs> ค่ะบีบีนะคะ ไม่เครียดเนาะบีเนาะ